มาเร็วคุณนิกกี้ กำลังล่องเรือแล้ว มาเร็วผมอยู่บนเรือแล้วคุณนิกกี้เรือจะออกแล้วนะ อาหารพร้อม อ่า ต้อนรับนะคุณนิกกี้นี่นะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีน้องคนนี้ครับเดิน
เรือจากคุณนิกกี้ รอเสี่ยนิกกี้มาเลี้ยงนะครับขอบคุณเสี่ยนิกกี้นะครับที่เลี้ยงผมนะครับผมไม่เคยขึ้นเรือแบบนี้เลยครับปูกั้งเนี่ย แล้วก็ลงไปเป็นอันนี้เป็นอะไรคะข้างล่างนี้ห้องนอนห้องน้ำกับอะไรอ่ะ
ห้องนอนอาบน้ำได้ห้องนี้เป็นห้องนอนข้างหน้านี้
อ๋อห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นี้เหรอก็คือนอนตรงนี้ได้แหละนะ กูจะกล้านอนไหม ถ้าหักมาก็คือกูอยู่ในใต้เรืออย่างเงี้ยเหรอ แต่เขาบอกปลอดภัยนะลงไปเดินได้ปะวะ อุ้ย อุ้ยไม่กล้าวะ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ขอกินข้าวก่อน
โอ้ดูอาหาร ดูอาหารครับ
ก็เปลี่ยนเป็นภาพนิ่งได้
ครับ
นะเดี๋ยว
ครับ
โกไม่กล้าหรอกโกไล่ออก
นี่ นี่ อยู่ในอยู่ในอยู่ในไอจีแล้วนะ
พี่กี้คะพวกเรามาทำอะไรคะ
ครับมาทำตามสัญญา เอฟ ซี ขาหื่นนะครับมาขึ้นเรือนะครับ
แล้วนี่ล่ะคะ
ผมก็หื่นครับ ผมหื่นกับเพื่อนคุณด้วย
เพื่อนคนนี้เหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วเพื่อนคนนี้ว่าไงคะ
ไปไหนอะพี่
เราลงไว้ standby
standby นะ ถึงแล้วอันนี้ก็เรียกเกาะอะไรพี่
เกาะคามครับ
เกาะพรามเหรอ
ใช่ครับ
พรามพอพานเนี่ย
คาม
คาม <laughs> เกาะครามวะ นี่ครับผม